โอเค มาต่อกันที่หัวข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือทรงกระบอกเนาะ ไอ้ทรงกระบอกนะคะ ก็เป็นรูปเรขาคณิตสามมิติเหมือนกัน ฐานทั้งสองของเขาเนี่ยจะเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็เป็นวงกลมที่เท่ากันทุกประการด้วยอยู่ในระนาบที่ขนานกันนะคะ อ่า ทีนี้เรามา คลี่รูปกันก่อนเลย อ่ะ เดี๋ยวครูขออธิบายรูปนี้ก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้นะคะเป็นทรงกระบอก ทรงกระบอกเนี่ยเด็กน่าจะคุ้นหูคุ้นตากันอยู่พอสมควรนะ อ่ะ ฐานของเขาเห็นไหม เป็นวงกลมนะคะ แล้วก็ ระนาบที่ขนานกันนะคะ ระยะห่างเท่ากัน ประมาณนี้เนาะ อันนี้เป็นฐานของเขานะคะ อันนี้เป็นความสูง อ่ะ ประมาณนี้นะ ทีนี้ไอ้ทรงกระบอกนี้เนาะ ความสูงเนี่ยเราจะให้เป็น h อ่ะ เราก็จะมาคลี่รูปนะคะ คลี่ออกมาเนี่ยสังเกตดูนะ ไอ้ไอ้แผ่นเนี้ยเราคลี่ออกมามันจะกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยม อ่ะ และฐานของเราเนี่ยมันก็จะเป็นวงกลมใช่ปะ กับฐานข้างล่างก็เป็นวงกลม ทีนี้มาย้อนกันนิดนึง ไอ้พื้นที่วงกลมของเราเนี่ย ถ้าเด็กๆยังจำสูตรได้อยู่ พื้นที่วงกลมสูตรของเขาก็คือ พาย r กำลังสอง มีอยู่สองอันใช่ไหม มีอยู่สองอัน อ่ะ พาย r กำลังสอง มีอยู่สองแผ่นแบบนี้ เวลาหาพื้นที่ผิวทั้งหมดก็จะเป็นสอง คูณพื้นที่ฐานบวกพื้นที่ผิวข้าง สูตรเดียวกันกับปริซึมเลย อ่ะ แต่พอมันเป็นวงกลมแบบนี้ มันก็จะมีพวกนี้เข้ามาด้วยนะคะ อ่ะ สองคูณพื้นที่ฐาน พื้นที่ฐานก็คือ พาย r กำลังสอง ถูกปะ เป็นวงกลมนี่ ฐานของเราเป็นวงกลม สูตรพื้นที่วงกลม ก็ต้องเป็น พาย r กำลังสอง บวกพื้นที่ผิวข้าง พื้นที่ผิวข้าง ถ้าเด็กยังจำได้อยู่มันคือ รอบรูปฐานคูณสูงเนาะ อิงจาก อิงจากของปริซึม ทีนี้เราต้องเกานิดนึง ไอความยาวรอบรูปฐานคูณสูงเนี่ย รอบรูปฐานในเมื่อฐานของเราเป็น วงกลม รอบรูปฐานก็ต้องเป็นเส้นรอบวง ถูกปะ เพราะงั้นเส้นรอบวงตรงนี้สูตรของเราก็คือ สอง พาย r เออ มันก็เลยเป็นสีแดงๆตรงนี้ สอง พาย r และคูณสูงสูงของปริซึมวันนี้ เราก็ให้เป็น h อ่ะ มันก็เลยเป็นที่มาของ สอง พาย r h อ่ะ ครูแทนตรงนี้ โอเคเนาะ รอบรูปฐานคูณสูง ในเมื่อฐานของเราเป็นวงกลม คลี่ออกก็จะเป็นความยาวของตัวนี้ เส้นรอบวง สอง พาย r คูณ h อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ พอเป็นบรรทัดนี้ใช่ไหมเด็กๆ เราจะมาดึงตัวร่วม จริงๆ หนูสามารถแทนค่าแต่บรรทัดนี้เลยก็ได้นะคะ แต่ว่า เออ ถ้าดึงตัวร่วมแล้วเวลาแทนเลขมันจะ คิดง่ายกว่ากันเนาะ อ่ะ ตัวนี้นะคะ บรรทัดเนี้ยมันมาจากสองก้อนนี้มีอะไรเหมือนกัน มีเลขสอง มีเลขสองเหมือนกัน ดึงเลขสองออกมา มีพาย มีพายเหมือนกัน ดึงพายออกมา มี r กำลังสอง มี r ดึงได้เลขชี้กำลังน้อยสุดดึงได้แค่ r อ่ะ เสร็จปุ๊บเด็กๆเปิดวงเล็บ เปิดวงเล็บดูทีละก้อน ก้อนนี้สองดึงมาแล้ว พายดึงมาแล้ว r ยกกำลังสองดึงมาแค่ r เลขชี้กำลังเขาจะลดลงนะคะ r เฉยๆคือเลขชี้กำลังเป็นหนึ่ง สองลบหนึ่งเหลือหนึ่ง r ยกกำลังหนึ่งก็คือ r อ่ะ บวกบวกเหมือนเดิมนะคะ มาดูก้อนนี้ค่ะ สองดึงมาแล้ว พายดึงมาแล้ว r ดึงมาแล้ว เหลือแค่ h แบบนี้ ประมาณนี้เนาะ อันนี้เป็นการดึงตัวร่วมนะคะ ไปต่อ อ่ะ เราจะถือว่าถ้าถามหาพื้นที่ผิวข้าง เราจะใช้สูตรเป็นสอง พาย อาร์ เอช ถ้าหาพื้นที่ผิวทั้งหมดก็เกิดจากสอง พาย r คูณ r บวก h ตรงนี้เนาะ แต่ถ้าเป็นโจทย์ปัญหาเด็กก็ต้องไปดูนิดนึง อย่าเพิ่งใช้สูตรนี้ ดูนิดนึงว่าไอ้โจทย์ปัญหาที่เขาถามมาเนี่ย ฐานของเรามันมีสอง สองอันไหม เออ หรือถ้าไม่มีก็ไม่ต้องคูณสองนะคะ ตรงนี้ต้องระวังนิดนึง อ่า มาหน้านี้เลย หน้านี้นะคะ ข้อหนึ่งใหญ่เขาบอกว่าให้หาพื้นที่ผิวและให้หาปริมาณเนาะ ครูก็ใส่เป็นหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองเหมือนเดิมนะคะ หมายเลขหนึ่งหาพื้นที่ผิว ก็อันนี้ไม่มีอะไร ฐานของเรามีอยู่สองฐาน ครูก็ขอใช้สูตรนี้เลยนะคะสอง พาย r คูณ r บวก h เนาะสอง พายมีค่าประมาณนะคะ อยู่ที่ยี่สิบสองส่วนเจ็ดอ่ะครูก็แทนเป็นยี่สิบสองส่วนเจ็ด r คือรัศมี รูปนี้ให้มารัศมีคือสิบสี่ครูก็แทนเลยสิบสี่อ่ะคูณ r บวก h ก็รัศมีบวกความสูงก็สิบสี่บวกสิบนะคะเจ็ดกับสิบสี่ตัดกันอ่ะตัดกันปุ๊บเอาสองคูณยี่สิบสองคูณสองคูณยี่สิบสี่คูณกันออกมาแล้วก็ตอบนะคะ พื้นที่ผิวหน่วยเป็นตารางเนาะแล้วก็อีกอันนึงนะคะ หาปริมาตรครูให้เป็นหมายเลขสองสูตรของเขาคือถ้ายังถ้าเด็กๆจำไม่ได้หนูอิงจากสูตรของปริซึมเลยก็คือพื้นที่ฐานคูณสูง ฐานเป็นวงกลมก็สองพายเออขอโทษค่ะฐานเป็นวงกลมก็คือพาย r กำลังสองเนาะแล้วก็สูงเป็น h ก็พาย r สอง h นะคะในการหาปริมาตรก็แน่นอนก็แทนไปเลยยี่สิบสองส่วนเจ็ด r คือรัศมีรัศมีคือสิบสี่ สิบสี่ยกกำลังสองเขียนกระจายเป็นสิบสี่กับสิบสี่หรือใครจะเขียนเป็นหนึ่งเก้าหกก็ได้นะคะแล้วก็อย่าลืมคูณสูงเป็นสิบแบบนี้เนาะแล้วก็ตัดทอนคูณเลขออกมาก็ตอบนะคะหน่วยเป็นลูกบาศก์ไปต่อข้อที่สองข้อที่สองตรงนี้ก็ทำเหมือนเดิมโดยอ่ะหมายเลขหนึ่งเหมือนเดิมนะคะพื้นที่ผิวเท่ากับสอง พาย r คูณ r บวก h อ่ะแทนค่าเลยสอง พายยี่สิบสองส่วนเจ็ด r คือรัศมีโจทย์ข้อนี้ให้เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางมายี่สิบแปดใช่ป่ะรัศมีคือครึ่งนึงหนูก็หารครึ่งแบ่งครึ่งเนี่ยหารด้วยสองได้เป็นสิบสี่นะคะรัศมีก็เป็นสิบสี่นะอย่าเผลอเอายี่สิบแปดมาแทนนะคะอ่าคูณ r บวก h ก็จะเป็นสิบสี่บวกความสูงอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดนะความสูงโอเคหาออกมาเจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ก็จะเหลือเป็นสองคูณยี่สิบสองคูณสองคูณอ่าสามสิบห้าแล้วก็อันนี้ได้แปดสิบแปดเนาะคูณสามสิบห้าอันนี้ก็จะเป็นสามศูนย์แปดศูนย์ตารางหน่วยนะคะเสร็จแล้วเราก็หาปริมาตร หมายเลขสองหาปริมาตรสูตรเดิมเลย พาย r กำลังสอง h นะคะ แทนค่า ยี่สิบสอง ส่วนเจ็ด r คือรัศมี r รัศมีเป็น สิบสี่ อันนี้ขอขยับมานิดนึงแล้วกันเนาะ ขอตรงนี้นะคะ อ่ะ รัศมีคือ สิบสี่ สิบสี่กำลังสองแล้วกัน ก็จะเป็น สิบสี่ กับ สิบสี่ นะคะ แล้วก็ h คือความสูงเป็น ยี่สิบเอ็ด เห็นไหม <laughs> ประมาณนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็ตัดทอนนะคะ แล้วแต่ว่าจะตัดตัวไหน ครูเจ็ดกับ สิบสี่แล้วกัน อ่า แล้วก็เอาที่เหลือคูณกัน ยี่สิบสองคูณสองคูณสิบสี่คูณยี่สิบเอ็ด อันนี้ก็จะได้เป็น หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยสามสิบหก เอ่อ ลูกบาศก์นะคะ ลูกบาศก์หน่วย ประมาณนี้ เอ่อ ข้อที่สามค่ะ ข้อที่สามก็เหมือนเดิม พื้นที่ผิวเท่ากับ สอง พาย r คูณ r บวก h ใช่ไหม แทน ยี่สิบสอง ส่วนเจ็ด r คือรัศมี โจทย์ข้อนี้ให้เส้นผ่าศูนย์กลางมาเป็น สิบสี่ รัศมีคือ เจ็ด เนาะ ครึ่งหนึ่ง เจ็ด แล้วก็ เจ็ด บวกความสูงก็คือ ยี่สิบ ใช่ไหม แล้วก็ เจ็ด ตัด เจ็ด เหลือ ยี่สิบสอง เหลือ ยี่สิบสอง คูณสอง เนี่ย คูณกับ ยี่สิบเจ็ด ก็จะได้เป็น หนึ่งหนึ่งแปดแปด ใช่ปะ ตารางหน่วยนะคะ อ่า แล้วก็อีกอันนึง หาปริมาตร ขึ้นสูตรมาเลย จำไม่ได้อิงจากปริซึมนะคะ พื้นที่ฐานคูณสูง พื้นที่ฐานทางเราเป็นวงกลมก็พาย r สองส่วนเป็น h พาย r สอง h นั่นเอง แทนค่า ยี่สิบสอง ส่วนเจ็ด r คือรัศมีเนาะ สิบสี่ กับ สิบสี่ เอ้ย ขอโทษค่ะ เป็น เจ็ด สิ ถูกไหม อ่า รัศมีคือ เจ็ด เจ็ดกำลังสองเขาจะเขียน สี่สิบเก้า ก็ได้นะคะ เข้าส่ง ยี่สิบ อ่า เจ็ดตัดเจ็ดก็จะเหลือ ยี่สิบสอง คูณกับ เจ็ด คูณกับ ยี่สิบ สามศูนย์แปดศูนย์ ใช่ไหม อืม ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวครูแบ่งอีกคลิปนึงแล้วกันเนาะ